สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาเดตากล้องนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัชนันท์พันศรีค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ที่ศูนย์อะไรคะ
ศูนย์เศรษฐกิจชุมชนครบวงจรนะคะอำเภอไทรทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่แหละค่ะ
ค่ะและตอนนี้คะเราก็เข้าไปดูเลยดีกว่านะคะ
ไปเลยค่ะ
ครบวงจรนะคะ ที่
ลดความอ้วนนี้แค่ไม่กี่หมื่นรอบสวยทันตาเห็นเชียวนะ
นี่นะคะก็เป็นชิ้นงานส่วนหนึ่งนะคะ สวยงามมากเลยที่เจ้าหน้าที่เขานะคะได้ทำไว้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อยากรู้จริงๆค่ะว่าวิธีทำนะคะเป็นยังไงนะคะ ว่าใส่สียังไงแบบเป็นสีได้ยังไงแล้วมันเป็นรูปร่างอย่างนี้ได้ไง เราไปศึกษาวิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงที่ทำงานของพี่ๆเขาแล้วนะคะสัมภาษณ์คนแรกเลยค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายมานะบุญคำ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ ชื่อก็เริ่มเป่าแก้วมานานแล้วตั้งแต่ปีพศ
อ่า
สี่สิบ
โอ้หลายปีเหมือนกันเลยนะคะเนี่ย
สี่ สี่สิบ
แล้วอีกท่านหนึ่งท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
สมบัติครับ
อ๋อ คุณพี่สมบัตินะคะ ตอนนี้กำลังทำอยู่เลยอย่าไปกวนพี่เขาเลยค่ะ เอามาก่อนนะ ตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์พี่เขานะคะว่า เนี่ยมันทำไอ้ตัวไหนทำยากสุดแล้วตัวไหนแบบขายดีหรือยังไงนะคะค่ะ ตัวแบบเนี้ยทำยากไหมคะประมาณแบบเนี้ย
เราต้องโอเค อย่างเช่นตัวกระต่ายเราทำตามปี
อืม
สมมุติว่าปีนี้ปีเถาะปีกระต่ายเราจะผลิตมากที่สุดเพราะว่าเป็นปีที่เป็นของฝากตามปีตัวนี้ก็ไม่ยาก ตัวนี้ไม่ยาก ง่าย เพราะว่าเป็นงานที่เราทำทุกวัน
แล้วนี่ใช่ไหมที่คะที่เป็นที่
แท่งแก้ว
แท่งแก้ว
วัตถุดิบของเราคือแท่งแก้ว
ครับก็
ไอ้ตัวนี้เราจะนำเข้าจาก
ขอสวัสดีนะครับทางบรรดามิตรรักนักเพลงคุณผู้ฟังนะครับทุกเสียงทุกสายเลยนะครับที่เตรียมติดตามรับฟัง
ต่างประเทศ โดยจะมี พ่อค้ารับมาให้เราอีกทีนึง
แต่งาน
อืม
เราก็จะไปซื้อต่อเขาอีกทีนึง
เรดิโอเอฟเอ็มเก้าสิบสี่จุดสองเมกะเฮิรตซ์วิทยุชุมชนคน
แล้วส่งออกยังไงคะยังไง
มันจะมีบริษัทที่กรุงเทพ โทรสั่งมา
ลูกทุ่งชาตรีวินัยกับปุ๋ยดีปุ๋ยมีคุณภาพปุ๋ยซีฮูมิกกับปุ๋ยซีโกลแกนิกนะครับ
เราก็โทรเขาโทรมาเราก็ทำตามออเดอร์ นะ
เริ่มไหม
โอเค
เอาค่ะ
ก่อนอื่นเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์สิ่งที่เราจะทำอย่างเช่นเราจะทำกระต่ายเราต้องหาวัตถุดิบมาละคือแก้ว เราต้องรู้ว่ากระต่ายตัวนี้ต้องใช้วัตถุดิบว่ามันขนาดไหน อันนี้คือแก้วยี่สิบมิล
อืม
แล้วก็กี่มิลกี่มิลแก้วมันจะมีหลายขนาด
จะมีราคาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
พอเรา ราคานี่ตายตัวครับกิโลละร้อยร้อยห้าสิบบาทต่อตัวพอเราหาวัตถุดิบได้แล้วเราก็เริ่มนี่ก่อนอื่นตัวนี้ นี่ แล้วค่อยเร่งปรับอุณหภูมิเข้า เพราะว่าเราจะตัดวัดขนาดไว้ละต่อต่อตัวต่อตัวต่อตัวว่าแท่งนึงจะได้กี่ตัวเราจะกะขนาดได้
อ๋อค่ะ
มันก็ จะใช้ระยะเวลาหน่อยตอนนี้ก็คือการหลอมเหลวแก้ว ใช้ระยะเวลานานหน่อยเพราะว่าทำตัวโต มันก็ต้องใช้ไฟแรงแล้วก็ เวลาก็นานแต่มันไม่ยาก ชิ้นงานทุกอย่างถ้าทำเป็นแล้วมันไม่มีความยากมันมีอยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของช่างแต่ละคนด้วย
พี่ได้ทำการเป่าแก้วมากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสิบห้าปีครับ
อ๋อ
ประมาณสิบห้าปี
ทำไมพี่ถึงได้ทำการเป่าแก้วเนี่ยคะ
โดยประมาณ ก็อยู่บ้านเฉยๆพอดีพี่เขากลับมาจากกรุงเทพเป่าแก้วแล้วก็เกิด ว่าเออเห็นพี่เขาทำแล้ว